สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทย เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณชาวมังกร ลัคนามังกรราศีมังกร หรือท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศ ที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตาม อาจารย์ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มการวิเคราะห์อ่านะคะ ดวงดาว เริ่มกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก นะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชาวมังกรบ้างนะคะ เราก็มาเริ่มต้นที่ดาวตนุลักษ์ก่อนก็ได้นะคะ ราศีมังกรดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพระเสาร์นะคะ พระเสาร์ตอนนี้อยู่ที่ราศีกุมนะคะ ซึ่งราศีกุมก็เป็นบ้านของ พระราหู พระเสาร์กับพระราหูเป็นคู่มิตรกัน และก็ราศีกุมนะคะ พระเสาร์ก็มาครองร่วมกับพระราหูนะคะ มาอยู่ด้วยกันเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ หุ้นส่วนกันก็ได้ แต่คนเป็นใหญ่ก็คือ อ่า ผู้เป็นใหญ่นะคะ ก็คือพระราหูนั่นเอง อ่า นะคะ พระเสาร์ก็จะครองร่วมอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ แล้วพระเสาร์เนี่ย อ่า ดาวธาตุไฟมาหยุดอยู่ธาตุลม ก็จะทำให้ ความเป็นพระเสาร์เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยจากพระเสาร์เป็นคนสุขุมลุ่มลึก เป็นคนที่แบบ มีโลกส่วนตัว คนเข้าถึงยากโน่นนี่นั่น เป็นคนวางตัวแบบนิ่งๆ อุ๊ยอ่านใจยากนะคะ ชาวมังกรก็จะมีลักษณะตามดาวพระเสาร์แบบนั้นเลยนะคะ แต่พอพระเสาร์เนี่ย ย้ายมาที่ราศีกุม และก็จะอยู่ราศีกุมไป สองปีครึ่งนะคะ พระเสาร์อยู่ราศีละสองปีครึ่งถึงจะย้ายราศีไปข้างหน้าก็คือราศีมีนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเสาร์มาอยู่บ้านของพระราหูในภพเรือนคำว่า กระดุมพระค่ะ อ่า กระดุมพระก็คือภพเรื่องของการงาน อ่า การสร้างมันไม่ใช่กรรมะอย่างเดียวนะคะ กระดุมพระก็คล้ายๆคำว่าการงาน เพราะเป็นสิ่งที่จะต้องทำเพื่อหารายได้นั่นเองนะคะ ในภพคำว่า กระดุมพระจึงเป็นการสร้างงานสร้างโอกาสสร้างรายได้การทำมาหากินนั่นเองเพื่อที่จะ ทำให้รายได้ผลประโยชน์เยอะๆมากขึ้นมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพระเสาร์มาอยู่ตรงนี้จึงแอคทีฟมาก นะนะคะมีเพื่อน ช่วยสนับสนุนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ชาวมังกรท่านจะขยันมากๆมีความคิดความอ่านที่แบบ คือคิด ในคิดค้นหรือคิดถึงสิ่งที่ตัวเองจะทำเงินได้เยอะๆอ่ะช่วงนี้ชาวมังกรจะเป็นอย่างนั้นยิ่งเห็นไหมฮะตีโกนกับดาวพระอังคารเป็นดาว บาปพระเคราะห์ที่อยู่ในพลังงานของการกระตุ้นทำให้ ชาวมังกรเนี่ย เคลื่อนไหวมากขึ้นพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะลาภะก็คือรายได้คล้ายๆกับกระดุมพระนั่นแหละนะคะความสำเร็จการเติบโตนะคะก็แปลความหมายคล้ายๆกัน ก็ย่อมที่จะส่งผลนะคะ ทำให้ ชาวมังกรเนี่ยขยันขันแข็งแล้วก็มองอนาคตมากขึ้นมองการเติบโตของตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็พระราหูมาเรือนของพระอังคารเห็นไหมคะดาวก็จะโยกกันอยู่นี่แหละอาจารย์ถึงบอกว่า ดาวเขาถึงกันในตำแหน่งโยกแบบนี้นะคะพระอังคารโยกกับพระราหูพระราหูโยกกับพระเสาร์แล้วก็กุม กับดาวพระศุกร์พระพุธเนี่ยก็จะส่งพลังงานถึงกันแบบนี้ไปด้วยในเรื่องต่างๆที่ดาวเขากุมกันอยู่อย่างพระศุกร์เนี่ย นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนบุตตะเพราะนั้นบุตตะแปลว่าอะไรอ้าวลูกน้องบริวารบุตรหลานก็ว่าไปนะคะอ่ามาอยู่เรือนคำว่าพันธุอ่าก็อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือเป็น เอ่อ family ที่อบอุ่นนะคะมีพระศุกร์พระศุกร์กับพระ พุธนะคะเป็นคู่ธาตุน้ำเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีในเรื่องของครอบครัวของชาวมังกรจึงมั่นคงถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ช่วยกันค่ะ นะคะอาจจะเป็นเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อที่ดินทรัพย์สินเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะในกรณีที่กระดุมพระมาอยู่เรือนพันธุนะคะคือพระราหูนั่นเองมาอยู่ตรงนี้ก็จะเกิดความคิดที่จะบางท่านก็อาจจะทำ เขาเรียกว่าทำงานหรือทำการค้าที่เกี่ยวข้องกับหลักหลักทรัพย์เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินก็ถือว่าดีมากๆที่จะรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นได้เลยนะคะเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยนะคะก็จะ ออกในแนวของการทำพันธสัญญาเอกสาร เกิดขึ้นแบบนั้นได้ด้วยนะคะ อ่ะโอเคค่ะในวันที่หกค่ะดาวพระศุกร์เนี่ยนะคะที่อยู่ราศีเมษซึ่งเป็นบ้านพระอังคารเป็นคู่มิตรกับพระอังคารนะคะพระศุกร์เป็น อุจจาภิมุขเนาะก็ยังมีตำแหน่งอยู่แล้วพระศุกร์จะย้ายวันที่แปดเมษายนพระศุกร์ย้ายมาที่ ราศีพฤษภซึ่งก็เป็นบ้านของพระศุกร์เอง เมื่อพระศุกร์ย้าย ย้ายมานะคะก็จะส่งผลในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของงานด้วยนะคะ พระศุกร์ครองสองเรือนนะคะครองเรือนคำว่าบุตตะกัมมะเพราะฉะนั้นชาวมังกรบางท่านนะคะ ถ้าใครว่างงานแปลว่าได้งานทำแต่ถ้าใครทำงานอยู่แล้วอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นมีงานเข้ามาเยอะขึ้นก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ ผลประโยชน์และเงินทองเพิ่ม เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยแบบนั้นนะคะในความหมายของพระศุกร์ที่มาจากเรือนกัมมะนั่นเองหรือพระศุกร์เนี่ย อาจจะเป็นตัวการเงินได้ด้วยดาวพระศุกร์คือดาวการเงินใช่ไหมคะในเมื่อมาจากกัมมะกัมมะคือการงานการธุรกิจการหารายได้นะคะที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความหมายของดาวพระศุกร์อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอาง gift shop จิวเวลรี่เครื่องประดับดอกไม้ธุรกิจร้านอาหารธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติธุรกิจการท่องเที่ยวก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะช่วงนี้ก็จะทำเงินทำกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับชาวมังกรปังมากๆเลยค่ะ อ่าโอเคนะคะแล้ววันที่สิบสี่เมษายนนะคะดาวที่จะมีการย้ายก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์จะย้ายมาที่ราศีเมษค่ะพระอาทิตย์ย้ายมา ที่เมษในวันที่สิบสี่พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดเลยค่ะอ่ามหาอุดคือความยิ่งใหญ่อ่าความยิ่งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องอะไร พระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนคำว่ามรณะค่ะ มรณะไปพันธุก็อาจจะแปลว่าเออบางท่านมีเกณฑ์ย้ายย้ายบ้านได้บ้านหลังใหม่ย้ายคอนโดอ่าได้คอนโดหลังใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็นการเปลี่ยนแปลงมรณะพันธุหรือบางท่านก็เป็นการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยรีโนเวทบ้านซ่อมรถอะไรก็ว่าไปแบบนั้นได้ด้วยมีเกณฑ์ที่จะเรื่องของใช้เงินเกี่ยวข้องกับเห็นไหมคะดาวถึงกันอยู่โยกกับ ดาวพระเสาร์ตนุรักษ์ท่านเออเกี่ยวข้องกับเรื่องใช้จ่ายในเรื่องของอ่ะบางคนก็ซื้อบ้านหลังใหม่ หรือบางคนซ่อมบ้านอะไรก็ว่าไปแบบนั้นเป็นอ่าเป็นการใช้เงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อ่านะคะหรือบางบางท่านซื้อประกันก็ได้นะ อ่าเป็นเรื่องของใช้เงินเกี่ยวข้องกับการซื้อประกันแต่ การทำเพื่ออะไรเพื่อหวังความสำเร็จนะคะหวังการเติบโตไปข้างหน้าค่ะภพสุภะ อ่าอริสุภะทำเพื่ออะไรใช้สติปัญญาแล้วใช้สมองแล้วว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้เป็นการเก็งกำไรหรือเป็นการวางแผนระยะระยะยาวคู่วางแผนนะคะพระอาทิตย์กับพระพุธสติปัญญาวางแผนยิ่งมีดาวแห่งความมีเล่ห์เหลี่ยมหรือความฉลาดล้ำลึกของพระราหูมากุมอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งทำให้ ชาวราศีมังกรเนี่ยคิดแปลก คิดแตกต่าง หรือพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากช่วงที่เคยเป็นนั่นเองอ่านะคะโอเคในวันที่สิบเก้าค่ะดาวที่จะมีการย้ายอีก ก็คือดาวตรีเทพประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดาวพฤหัสค่ะ พฤหัสย้ายมาที่ อ่ะราศีเมษนะคะ อ่าได้ตำแหน่งคำว่าราชาโชคโอ้สวยมากเลยค่ะ ราชาโชคไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองโชคลาภปาฏิหาริย์เกิดได้ นะคะปาฏิหาริย์เกิดได้เพราะว่าหนึ่งนี่ไงดาวปาฏิหาริย์ดาวพระเกตเนี่ยอยู่เรือนของพระพุธ พระพุธมาอยู่เรือนของพระอังคารแลกเรือนกันอยู่อ่าก็จะไปกระตุ้นให้ดาวพวกนี้ทำงานแบบ เขาเรียกว่า ว่องไวรวดเร็วผลประโยชน์เข้ามา อ่ารวดเร็วถึงตัวชาวมังกรแบบ ถึงง่ายๆอ่ะอาจารย์แปลอย่างนี้ก็แล้วกันโอกาสเนี่ยมันเข้ามาง่ายๆได้ด้วยในช่วงแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะไปคอนแทคติดต่ออะไรก็ตามคนเขาก็รักและเมตตาชาวมังกรนะฮะ ถึงแม้พระหัตถ์มาจากเรือนวินาศนะฮะวินาศอาจจะไปอ่าวินาศ ไปที่เรือนวินาศสหชาพันธุก็อาจจะแปลที่อาจารย์พูดไปตะกี้เป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือวินาศเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็น ช่วงที่ผ่านมามันยังไม่เคลียร์ไม่จบมันอาจจะอยู่ในมุมมองมืดๆอยู่ในมุมมองที่ไม่เปิด ไม่อยากให้ใครรู้ใครเห็นอะไรประมาณนี้ แต่พอ ดาววินาศนะเข้าเรือนของพระอังคารเห็นไหมพระอังคารตกอะไรเนี่ยอะไรต่างๆมันต้องเปิดออกมามันต้องเคลียร์นะคะดาวเขาจะถึงการพลังงานเนี่ยโยกกันอยู่เห็นไหมคะพระอาทิตย์ก็จะส่งผลถึงพระอังคารในเรื่องของความเขาเรียกว่าจะต้องแบบชัดเจนเปิดเผยอ่ามรณะพันธุจะต้องทำให้เห็นเป็น รูปธรรมไม่ใช่นามธรรมอะไรแบบนี้แหละนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปิดอะไรคนต้องเห็นคนในสังคมเห็น คือเห็นแบบ อะไรที่มันเป็นความถูกต้องนั่นเองมันจะไม่ได้แปลว่าลับๆอีกต่อไปนะคะอะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลลับ ข่าวอะไรที่หรือผลงานอะไรที่ปิดบังมันก็จะต้องถูกเปิดออกมา หรือผลประโยชน์ที่ท่านรอมานานแล้ว อ่าท่านรอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ผู้ใหญ่จะประกาศว่าไอ้ตรงเนี้ยเราได้เราผ่านบางท่านไปสอบก็ได้เนาะ ไปสอบรับราชการรับราชการหรือสอบใบอนุญาตอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยรอเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะอย่างเงี้ยเปิดได้เลย นะคะเปิดได้ค่ะแล้วก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าดาวแลกบ้านกันอยู่นะคะในภพคำว่าสุภามันแปลว่าเติบโตชื่อเสียงการไปสอบเนี่ยแหละค่ะความหมายคำว่าสุภะนี่แหละ สอบหรือการเรียนรู้หรือความหมายอีกอันนึงคำว่าสุภะแต่งงานนะคะหมายถึงมั่นหมายแต่งงานได้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมองว่าอ้าวถึงขั้นแต่งงานพอดีไม่มี ดาวพระจันทร์เขียนไว้นะคะเพราะว่าพระจันทร์ เดิน สองวันครึ่งแต่อาจารย์จำได้ว่าจะมีช่วงดาวพระจันทร์ที่มาเดินอยู่ราศีเมษ อ่าที่อาจารย์เคย เดี๋ยวนะคะขอดูปฏิทินนิดนึงอาจารย์เป็นโรคหลงลืมด้วยแก่แล้วนะคะอ่าพระจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรอ่าอยู่วันที่เท่าไหร่นะ พระจันทร์นะคะจะอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยในวันที่สิบเก้าอ่าอยู่ราศีเมษสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ พอยี่สิบสองพระจันทร์ถึงจะย้ายไปพฤษภเนาะพระจันทร์จะอยู่ตรงเนี้ย นะคะถ้าพูดถึงความรักเราก็ต้องเอาดาวจันทร์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่พอดีเขาเดินสองวันครึ่งอาจารย์ก็เลยไม่ได้วางดวงดาวพระจันทร์ไว้นะคะเพราะฉะนั้นพระจันทร์เนี่ยในช่วงวันที่ วันที่สิบเก้าที่เขาอยู่ ย้ายมาที่ราศีเมษนะคะพระจันทร์มาราศีเมษ ในวันที่สิบเก้าเวลา ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด น.เนี่ยย้ายเข้ามาที่ ที่ราศีเมษนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้น ปัตตนินะคะพระจันทร์เป็นเจ้าเรือน ปัตตนิ พอมาอยู่ตรงนี้เป็นมหาจักรนี่แหละค่ะจึงต้องพูด คู่ดาวเนี่ยพระจันทร์กับพระอาทิตย์เขาเรียกว่าคู่สามีภรรยาตามความหมายนะเออแล้วมาเจอคู่กับพระ พระพฤหัสเป็นพ่อของพระจันทร์ตามตำนานเขาก็มีตำนานนิทานทางโหราศาสตร์อยู่พอประมาณนะคะเพราะฉะนั้น ก็น่าจะมองว่าอะไรก็ตามก็ต้อง ถึงผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเฮ้ยจะแบบคบกันแบบลับๆไม่ได้นะเนี่ยมีผู้ใหญ่มองๆอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักใครคบหากันมานานอันนี้จะต้องไปถึงผู้ใหญ่แล้วอาจารย์มองการเป็นครอบครัวค่ะพบคำว่าพันธุนั่นเองนะคะช่วงนี้จึงเป็นช่วงในเรื่องของความรักที่ดีของชาวมังกรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ก็จะสมหวังเพราะผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนอะไรที่เป็นลับๆนะคะพอเป็นวินาศพันธุก็จะเปิดออกมาเพราะพระจันทร์อยู่ตรงนี้เป็น อ่าเป็นคู่พ่อลูกแล้วก็เป็นคู่อ่าสามีภรรยาก็เหมือนกับ กลางวันมีกลางคืนมีพระอาทิตย์ก็มีพระจันทร์นั่นแหละค่ะถ้าถ้าแปลความหมายนะคะในช่วงแบบนี้ จึงเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับชาวมังกรได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอ่ะพระจันทร์จะย้ายในวันที่ที่อาจารย์เคยลงไว้นะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองก็ย้ายมาอยู่ที่ ราศีพฤษภในตำแหน่งบุตตะก็มาเจอกับพระศุกร์อยู่ดีก็เป็นคู่ปิ๊งคู่เสน่หา ก็ยังเป็นความมีเสน่ห์ของชาวมังกรมีคนเข้าหาเยอะก็ได้มีช้อยเลือกเยอะ อาจจะเป็นคนทางไกลต่างประเทศก็ได้เนาะใครที่คุยออนไลน์สังคมแชทคุยเออคุยได้เลยค่ะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจกับชาวมังกรและ อาจจะไปถึงขั้นแบบเป็นคู่รักกันเกิดขึ้นจริงๆในอนาคตได้ด้วยถ้ามองในเรื่องของความรักนะอาจารย์ก็ยังมองในมุมดีแต่ถ้าใครเป็นคู่ สามีภรรยากันอยู่แล้วอู้ก็รักกันมากๆเลยในช่วงแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นช่วงที่ดีของชาวมังกรมากๆนะในช่วงเดือนเมษาอยากได้อะไร ลงมือทำแล้วเกิดความสำเร็จมันเหมือนพลังดวงดาวนี่ส่งเสริมและผลักดัน แต่พลังงานดวงดาวส่งเสริมแล้วคนเราไม่ลงมือทำ จะรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อดาวตนุรักษ์ท่านไปอยู่ที่ ราศีกุมธาตุลมท่านจะต้องแอคทีฟมากกว่าที่ท่านอยู่บ้านของตัวเองอยู่บ้านของตัวเองอยู่มังกรก็สบายสบายใช่ไหมยังไงก็ได้แต่พอท่านมาอยู่ตรงเนี้ยรับรองนิสัยท่านเปลี่ยน แล้วดีด้วยเพราะมันคือความขยันมุ่งมั่นแล้วประสบความสำเร็จในทุกด้านค่ะ นี่ก็คือดวงดาวบอกไว้ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ